รักกันไม่ทำแบบนี้ ศรรามเปิดหมด ไม่รู้ติ๊กอยู่ไหน ให้โอกาสเป็นแม่ เผยรีเทิร์นไหม หนุ่มศรราม เทพพิทักษ์ครับ เปิดใจครั้งแรก เผยตอนนี้สถานภาพโสด ส่วนเรื่องรีเทิร์นติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาคงเป็นไปได้ยากแล้ว แต่ยังต้องทำหน้าที่พ่อแม่วีจิให้ดีที่สุด พร้อมเผยหย่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม จากเงินในบัญชีหาย ตัวเองได้ไปแจ้งความกล้องวงจรปิดก็พบว่าติ๊กเป็นคนกดเงินไป และตำรวจบอกว่าเส้นทางการเงินไปทางพนันออนไลน์ มีความผิดเรื่องพรบคอม เรื่องพนันออนไลน์ จำคุกเท่าไหร่ยังไง ตนก็เลยถอนฟ้อง ตนได้ขอให้ติ๊กแก้ไขปรับปรุงตัว และบอกว่ามีหนี้สินอีกเท่าไหร่ ขอให้บอก ผมเคลียร์หมดทุกครั้ง ครั้งนั้นก็เคลียร์ให้อีก เจ็ดแสนห้าหมื่น ตั้งแต่เป็นแฟนกับติ๊กมีปัญหาอะไร ผมช่วยตามกำลังที่ผมมีตลอดเวลา จำนวนเงินไม่สำคัญเท่าเจตนา เพราะบอกให้แก้ไขไปแล้ว จึงต้องหย่า ติ๊กจะมีปัญหามาตลอด ผมรับฟัง แต่ไม่รู้ปัญหาจริงๆคืออะไร มาถึงวันนี้ก็พอจะเดาได้ว่า สิ่งที่ให้แก้ไขมันไม่มีการแก้ไขปรับปรุง ก็มาเรื่อยๆ จนมาถึงเรื่องหน้ากากอนามัย ผมไม่รู้เรื่อง รู้แต่เขาโดนฟ้อง ผมก็ต้องเอาเงินมาชดใช้เขา เก้าแสน จากนั้นก็ยังมีปัญหามาเรื่อยๆ โดยไม่รู้ข้อเท็จจริงคืออะไร เมื่อถามว่ามีเรื่องของยาเสพติดไหม พระเอกพ่อลูกหนึ่งครับยอมรับไม่กล้าตอบ เพราะผมไม่ทราบ โดยศรรามนั้นยอมรับหมดว่าค่าเล่นพนันออนไลน์ของอดีตภรรยานั้นเป็นหลักล้านแล้ว แล้วยังมีคนเข้ามาทวงเงินในบ้านช่วงโควิด เงินมัดจำเล่นคอนเสิร์ตก็เอาไป ขณะผมไปถ่ายละครทุกวัน ก็มีคนมาทวงหนี้ที่บ้าน โทรมาทวงหนี้กับผมขึ้นเยอะ ผมจึงยุติความสัมพันธ์กับติ๊ก ผมเคยลองถามว่าถ้าพี่ใช้หนี้ให้ไม่พอเอาทองลูกไปขายไหม ทองขายไปหมดแล้ว แม้เขาจะบอกว่าขายบางส่วนก็ตาม หนุ่มศรรามกล่าวถึงเรื่องเงินแต่ละเดือนที่ให้อดีตภรรยาว่า ความจริงผมให้เงินเดือนติ๊กเดือนละ สามหมื่น ไม่รวมค่ากินค่าอยู่ ค่าซื้อของ เครื่องใช้ในบ้านทุกอย่าง ค่านมลูก ค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมด ผมเป็นคนรับผิดชอบ ซึ่งเงิน สามหมื่น นั้น เขาจะเอาไปทำอะไร เป็นสิทธิ์ของเขา แต่ผมไม่ได้ให้เอาไปเล่นบาคาร่า แล้วก็ไม่ได้ให้ที สองร้อย ห้าร้อย บาทตามที่เขาบอก พระเอกดังนั้นครับยังเผยต่ออีกว่า ผมเห็นว่าการปรับปรุงแก้ไขในชีวิตจนถึงปัจจุบัน เราคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้ ต่อให้บอกว่าจะขายทองไปส่วนหนึ่งก็ตาม คนมีน้ำใจเอาทองมาให้ลูกในวันเกิด เป็นของขวัญ เป็นขวัญน้ำใจของผู้ใหญ่ที่ผมรัก คิดว่าเขาให้เท่าไหร่ล่ะ เหลือแค่ทองของพี่มอสปฏิภาณ พอเป็นรูปหน้าของวีจิ มอเตอร์ไซค์ที่คอยพาติ๊กไปขายทองไปโรงจำนำ เขาก็ซื้อกลับมา เพิ่งจะเอามาให้ผม พูดตรงๆสลึงหนึ่งก็ไม่ควรขาย ผมบอกว่าลองเอาไปขาย เขาบอกไม่มีไง เขาเอาไปขายก่อนหน้านั้นแล้ว ผมไม่อยากออกมาพูดเรื่องครอบครัวผม มันเจ็บทั้งคู่ เรื่องครอบครัวแตกนั้นมันทั้งคู่อยู่แล้ว ผมก็แย่เขาก็แย่ แต่คนที่แย่ที่สุดก็คือลูก วันนี้ติ๊กออกมาขอโทษทั้งผม ครอบครัว วีจิ สังคมทั้งหมดแล้ว ผมขอดูการกระทำสักพักก่อน ว่าปลอดภัยจริงไหม การกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด เขายังเจอลูกไม่ได้ ผมยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเลย ผมให้เขาติดต่อที่ปรึกษาทางกฎหมายของผม ว่าจะทำยังไงต่อไป เพราะไม่สามารถมาเจอที่บ้านผมได้แน่นอน เพราะบ้านผมมีคนเริ่มมาทวงหนี้ที่บ้านแล้ว โทรมาทวงหนี้แล้ว ถ้าจะไปพบที่สถานที่ที่ติ๊กพักนั้น เขาก็ได้เคลียร์หนี้สินครบแล้วหรือยัง เขาเลิกเล่นการพนันหรือยัง นี่คือความปลอดภัย หนุ่มศรรามกล่าวครับ เมื่อถามว่ายังมีอย่างอื่นอีกไหม คนอะไรจะเล่นการพนันได้ทั้งวันทั้งคืน หนุ่มศรรามนั้นตอบว่าผมไม่ทราบ ผมกับติ๊กอาจไม่ได้ดำเนินชีวิตคู่ แต่ความเป็นแม่ของเขายังอยู่ คนถามว่าทำไมผมยังโพสต์แล้วแท็กถึง ไอ จี ติ๊ก ผมไม่ได้โกรธเคืองอะไรเขา ผมกับลูกยังเป็นกำลังใจให้เขาเสมอ เรายังใส่บาตรให้เขาหลุดพ้นจากสถานการณ์ทุกอย่าง แล้วกลับมาเป็นแม่ของวีจิ ส่วนที่เขาโทรเข้าไปในรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยทำไม พี่หนุ่มกรรชัยรับโทรศัพท์โดยไม่รู้ตัว เขาสัมภาษณ์หมอลักษณ์อยู่ หนุ่มศรรามนะครับถามด้วยความสงสัย ตัวผมครอบครัวลูกไม่โกรธให้อภัยให้โอกาส ให้เวลาให้ทุกอย่าง แต่ติ๊กต้องไปปรับปรุงตัวแก้ไข วันนี้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมแล้ว เจ้าหนี้ไม่เกี่ยวกับผม ตอนนี้ไม่มีเจ้าหนี้มาทวงที่บ้านแล้ว ผมก็ได้จ่ายมาเยอะแล้ว แต่การกระทำแบบนี้คนรักกันมันไม่ทำกัน เอาของลูกไปขาย หนุ่มศรรามนะครับยังย้ำอีกครั้งว่า เราต้องยอมรับความจริงว่าเราไปกันไม่ได้ ต้องปรับปรุงตัวเพื่อลูก สิ่งไม่ดีอย่าไปแตะต้อง จะได้กลับมาพาวีจิไปกินข้าวด้วยกัน ผมมาวันนี้อธิบายตามข้อเท็จจริง ขอบคุณคนให้กำลังใจผม ให้กำลังใจติ๊ก เอ็นดูวีจิ ผมขอเวลาสักระยะ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น ให้เขาแก้ไขให้ได้ เขาอาจเป็นภรรยาผมไม่ได้ แต่ทั้งชีวิตเขา ยังไงเขาก็คือแม่วีจิ เมื่อถามว่าหลังโพสต์ใบหย่าติ๊กโทรมาหาไหม ศรรามกล่าวว่า เขาโทรมา ผมไม่คุย เพราะผมทำงาน ถามว่าอยากฝากอะไรติ๊กอดีตภรรยาหรือไม่ ศรรามนะครับได้ฝากถึงติ๊กว่า แก้ไขปรับปรุง ทุกคนเป็นกำลังใจ พี่กับวีจิรอแม่กลับมา บ้านแตกไม่มีใครมีความสุขหรอก หนุ่มศรรามกล่าวทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นการเปิดอกเปิดใจครั้งแรกของหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ